สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาตั้งค่า ในส่วนของการเพิ่ม Dictionary ลงไปในโปรแกรมอ่านหน้าจอที่ชื่อว่า Commentary Screenreader นะครับโดยปกติถ้าใครใช้ Vocalizer ที่เป็นตัวซื้อก็ไม่ต้องตั้งค่าในโปรแกรมนี้นะครับ แต่ว่าถ้าท่านใดที่ไม่ได้ซื้อหรือไม่ได้ใช้ในส่วนของ Vocalizer แต่ใช้ Smart Voice ก็สามารถที่จะมาตั้งค่าให้ Commentary Screenreader อ่านออกเสียงได้อย่างถูกต้องเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในส่วนของ Smart Voice จะไม่มีส่วนการตั้งค่าตรงนั้น เราก็ต้องมาพึ่งของโปรแกรมอ่านหน้าจอตัวนี้ครับ ก็ลำดับแรกก็เข้าไปตามนี้ครับ
Commentary screen reader.
เราจะต้องเปิดโปรแกรมเข้าไปก่อน
Commentary screen reader.
จากนั้นก็เข้าไปที่ Reading Setting ครับ
Feedback setting. Operation settings. Reading settings.
Reading Setting ตรงนี้นะครับ
Reading settings.
จากนั้นครับมันจะมี สอง หัวข้อที่เราจะต้องเลือกทำนั่นก็คือในส่วนของการติ๊กเครื่องหมายถูกตรง
Use user dictionary checkbox checked.
อันนี้ผมติ๊กแล้วนะครับถ้าใครที่ยังไม่เคยทำอะไรเลยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
Unchecked.
แบบนี้นะครับ
Use user dictionary checkbox unchecked.
อย่างนี้นะครับเราก็ติ๊กส่วนนี้
Checked.
คือมันจะอยู่หัวข้อรองสุดท้ายนะครับ จะเรียงจากบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ปัดจนกว่าจะเจอในส่วนของ
Content fill. Use user dictionary checkbox checked.
อันนี้นะครับ จากนั้นก็หลังจากติ๊กเครื่องหมายถูกเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ปัด ถ้าท่านใดที่ปัดขวาก็ให้ปัดขวาอีกหนึ่งที หรือใครที่ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลยก็คือปัดลงครับหนึ่งที
User dictionary settings.
นี่นะครับจะเจอกับคำที่ชื่อว่าหัวข้อชื่อว่า user dictionary setting นะครับ ก็แตะเข้าไป
User dictionary settings.
ตรงนี้เราจะมาแก้ไขคำที่มันออกเสียงผิดนะครับ ซึ่งมันหวังผลได้หลาย ๆ อย่างนะครับ เช่นคำว่าปพชรครับ ย่อมาจากพรรคพลังประชารัฐใช่ไหมครับ ถ้าตัว TalkBack อ่านมันจะอ่านว่าพบชรใช่ไหมครับ เรามาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ เช่นคำว่าอะไรดีกว่าคำว่าอุตมะอย่างนี้มันจะอ่านว่าอุตตม แล้วก็มาแก้ไขตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไม่ยกตัวอย่างลึกขนาดนั้นนะครับ ผมจะแก้ไขในส่วนของตัวอักษรนะครับ เช่นปกติตัวไทยกัญญาจะอ่านกกอไก่ว่ากอเฉยๆใช่ไหมครับ ขอไข่ก็อ่านว่าขอเฉยๆ ตรงนี้เราสามารถที่จะมาแก้ไขได้นะครับ ผมจะทำอ่าผมยังผมจะลองทำตัวกอไก่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี ก็
A D D.
มากดตรงตัวเลือกที่ชื่อว่า เอ ดี ดี นะครับ มันจะอยู่บนขวาสุดนะครับ ลองรูปสำรวจหรือปัดสำรวจดูครับ
ไม้เอก
A D D.
นี่นะครับ เอ ดี ดี ก็แตะสองครั้งเข้าไปครับ
Text box.
ตัวคีย์บอร์ดก็จะเด้งขึ้นมาครับ มันจะเป็นช่องที่ให้เราใส่ตัวอักษรจริงๆเข้าไปนั่นก็คือกอไก่ตัวเดียวครับ เช่นอันนี้ครับ
D. S. C.
เปลี่ยนภาษา
เดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษานิดนึง ก็ใส่กอไก่
ก
นี่ครับมันมันจะอ่านว่ากอ ก็เรายกนิ้วขึ้นมันจะไม่พูดนะครับ แล้วเราก็ปัดขวาอีก หรือใครใครที่ตั้งแบบปัดขึ้นปัดลงก็ปัดลงครับ
ไม้โท
Labels.
เดี๋ยวนะครับ
Default. Text box.
นี่นะครับจะเจอช่องที่สองนะครับ ใครที่เคยทำในส่วนของ Dictionary ก็จะเข้าใจนะครับ ช่องแรกก็จะคือจะใส่คำจริงเข้าไป ช่องที่สองก็คือป้อนข้อมูลที่อยากจะให้มันอ่านนะครับ
ยกเลิก
Button. Text box.
เอาละผมแตะตรงช่องที่สองนะครับ ให้เข้าสู่โหมดการพิมพ์ ผมก็จะพิมพ์คำว่ากอไก่นะครับกอไก่คือกอกออย่างนี้เลยนะครับ
ก
ก็อย่างนี้นะครับ มันจะไม่พูดผมยกนิ้วแล้วนะครับ แล้วก็ออ่าง
สระอิออ่างก
แล้วก็ไม้มลาย
สับไม้มาลายกอไม้มาลาย
แล้วก็
ดอเด็กกกอไก่
กอไก่ แล้วก็ไม้เอก
ไม้เอกกอไก่
มันจะอ่านอย่างนี้นะครับ โอเค
ตกลง
Button.
แล้วก็ตกลงไป
User dictionary settings.
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ข้อสังเกตก็คือว่า อันที่จริงผมเริ่มทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ผล คือผมทำเสร็จแล้วผมก็ back ออกไปเลย แต่ไม่ทราบว่าด้วยสาเหตุไหนนะครับ คือมันจะต้อง back หนึ่งที
ยอด
Reading settings.
back หนึ่งทีนะครับ จากนั้นก็กลับเข้าไปในส่วนของ user dictionary setting อีกหนึ่งครั้งครับ
User dictionary settings. User dictionary settings.
แบบนี้นะครับ มันก็จะถึงจะมี
กอไก่
แบบนี้นะครับ โอเค เราจะลองมา ลองทดสอบดูนะครับ
Reading settings. Commentary. Notification reading settings.
ตัวเรียกใช้ระบบ ตัวเรียกใช้ระบบ
ผมจะลองพิมพ์นะครับ
ค้นหาแอป
Text box.
กำลังแสดงการพิมพ์ข้อกอไก่
นี่นะครับ
กอไก่
มันก็จะเป็นกอไก่แล้วนะครับ แล้วก็ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้ มันก็จะมีพวก
กอไก่หอหีบสระอำพอสระอะไม้รอเรือนอหนูยอยักษ์วอมอม้ามอม้า
อะไรอย่างนี้นะครับ
ซ่อนการพิมพ์แล้วเปิดการตั้งค่าลิ้นชักตัวเรียกใช้ระบบ
อันนี้ผมทำไว้หมดแล้วแต่ก็ ยังไม่ครบนะครับ ก็คือเราไล่ทำให้มันครบนะครับ ถ้าตัวไหนที่เราไม่แน่ใจว่ามันออกเสียงว่าอะไร เราก็ใช้ตัวอ่านออกเสียงของ Google มาเทียบเคียงครับ ตัวนั้นเขาเหมือนว่าจะแก้ไขมาแล้วครับ มันจะอ่านได้อย่างค่อนข้างจะถูกต้องนะครับ คือกอไก่ก็คือกอไก่ ไม่ใช่กอแบบนี้นะครับ มันจะมีปัญหาสำหรับผมไม่รู้ใครเป็นบ้าง สมมติเราพิมพ์กอไก่จะไม่มาอ่านว่ากอ บางทีเราก็ไป ทอทหารมันก็ทอตกลงคือถ้าเราฟังเบาๆเนี่ยจะรู้ว่าตรงมันกอหรือทอกันแน่อะไรเงี้ย ตรงนี้มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยได้พอสมควร แต่มีข้อสังเกตอีกแล้วครับ ตัวที่ในส่วนของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมอ่า Commentary ที่เขาใส่ยาแก้ไอมา มันจะทำในส่วนของ Dictionary จะไม่ได้ผลนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวฟรีได้หรือเปล่า ใครที่มีตัวฟรีอยู่ก็ลองดู หรือถ้าท่านใดที่ใช้ตัวที่เขาใส่ยาแก้ไอมาทำแล้วได้ผลก็ลองคอมเมนต์มาให้ฟังกันบ้างครับ ส่วนของผมนี้เป็นตัวซื้อนะครับ ก็มันก็จะได้ผลทุกอย่าง ก็ลองไปปรับใช้กันดูครับ มันอ่าเขาเรียกอะไรต่อยอดไปได้อีกหลาย ๆ อย่างครับ ในส่วนของ Dictionary เช่น การแก้ไขคำที่มันเป็นประโยคหรือวลี มันทำได้ถึงขนาดนั้นเลย เช่นคำว่าปพชรคำว่าอะไรเงี้ย เวลาเราอ่าน เวลาเราปัดอ่านข่าวหรืออ่านอะไรสักอย่างในในในปกติเนี่ย มันจะช่วยทำให้เรามีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค มันก็จะมีฟังก์ชันอื่นๆ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะมาทำคลิปให้ได้เรียนรู้กันอีกนะครับ ยกตัวอย่างเช่นพวก Captcha โปรแกรมนี้ก็สามารถเข้าถึงได้ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวเลยแหละ แม่นนะครับ ไม่ไม่ใช่ดี แล้วก็การทำ โอ ซี อาร์ คือแปลงจากรูปภาพเป็นตัวอักษรก็ทำได้นะครับ แต่ต้องเป็นเวอร์ชั่นที่ซื้อแล้วเท่านั้น ผมเคยก่อนหน้านี้เคยลองใช้ในส่วนของตัวที่เขา crack มาก็บางฟังก์ชัน ซึ่งมันสามารถเปิดได้ครับ แต่ว่าพอเราใช้งานจริงๆ มันก็จะขึ้น Error นะครับ ก็เลยลองมาเจอในเวอร์ชั่นซื้อนี่ก็ถือว่าคุ้มอยู่ครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ